ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม แบ่งปันไม้อีกเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นจากไม้เมล็ดนะครับผมครับอยู่ในกระถาง8ครับผม ครับไม้เมล็ดหน้าแบบ สวยๆนะครับผมนะครับ น้องสวย สุดๆเลยนะครับ ดูตั้งแต่ใบเบี้ยนะครับ ยังเก็บ ไว้ให้ดูนะฮะ หลายหน้าเหลือเกินครับกระถางนี้นะครับครับกระถางนี้ปล่อยให้อยู่ที่450 บาทนะครับผม นะครับไม้เมล็ดนะครับ เอาไปเข้าสวนนะครับผมนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ กระถาง8นะครับลูกค้านะฮะ2ฮาร์ฟ3ฮาร์ฟเลยครับหลอดใหม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับกระถางละ450นะครับ กระถาง8นะครับไม้เมล็ด ครับอันนี้กระถาง6นะครับผม350นะครับผม350นะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ต่อมาไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับยังไม่มีชื่อนะลูกค้า เป็นหลอดใหม่ที่เปิดมาแบบ สวยงามมากเลยนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ คือจริงๆก็มีอยู่หลายใบนะแต่ครั้นี้ผมให้แบบ เดี๋ยว อัพกระถางแล้วก็ จะเอามาอยู่แล้วกระถาง8นะครับผมนะน้องแบบฟอร์มทรงคอมแพคนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้ได้อยู่ที่850 บาทนะครับผม850 บาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้มีชื่อหน่อยนะครับผมนะไม่หน่อยแล้วก็ไม้มีชื่อเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะครับเดือน2เดือนนี้นะครับ ครับ เขามีนามว่า สุวรรณสอนนะครับผมสุวรรณสอนนะครับผมสุวรรณสอนนะครับนะฮะเป็นบอนป้ายนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับ นะฮะ คือ ลอง search ดูนะสุวรรณสอนเป็นไม้ที่แบบ ด่างสวยมากๆครับนะฮะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่750ไม่ไปใช่ไหมครับเอา550นะครับผมนะครับผมไม่เอากำไรแล้วครับผมจะบริการส่งให้นะครับผมนะครับก็เลี้ยงมาหน้า ตั้งแต่ 2-3 ใบนะครับผมนะครับจนหน้าเปิดไม่มีหลุดป้ายเลยนะครับผมนะครับและป้ายเก่งมากนะผมเอา550เท่าเดิมนะครับเท่าที่เอามานะครับต่อมาฤดูจันทร์นะครับผมเป็นไม้นะครับที่มีหน้าแข้งที่สวยงามมากเลยนะครับผมนะครับฤดูจันทร์นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป450นะครับผมนะครับขายขาดให้นะครับ ครับ สองกระถางนี้นะครับเป็นปีกปักษาสวรรค์นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นบอนใบ หอกนะครับผมนะครับปีกปักษาสวรรค์นะหอกขนนกนะครับผมนะครับ ปีกปักษาสวรรค์นะครับผมนะครับ สวยๆนะครับ400นะครับผม ลงให้50 บาทนะครับเดี๋ยวผมแบกค่าใช้จ่ายเองนะครับนี่ที่ปล่อยเท่าทุนให้เลยนะครับ นะครับ กระถางละ400นะครับผมนะครับกระถางละ400นะครับแบ่งให้2กระถางนะปีกปักษาสวรรค์นะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับผมเห็น ไผ่สีสุกนะครับผมนะครับฟอร์มกระถาง8 2,900โอ้โหแย่งกันเลยนะครับ แล้วกระถางนี้เป็นแบบ จะว่าเป็นฝาแฝดของไผ่สีสุกก็ได้เลยนะครับแต่น้องยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ นะฮะเป็นบอนใบไผ่นะครับผมนะครับใบไผ่เช่นกันนะครับผมนะฮะดูนะครับ ลองดูนะครับว่าใครที่เล่นไม้แลจะรู้ว่าไผ่สีสุกราคา กระถาง8จะแบบโคตรปังเลยครับผมนะครับนะฮะ แล้วตอนนี้ผมปล่อยให้นะครับผมนะครับปล่อยให้950 บาทนะครับผมปล่อยให้950 บาทนะจะใช้ตังค์หน่อยนะครับผมขาดทุน หลายตังค์นะครับผมแต่ผม ก็แบ่งให้นะครับผมนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกระถางนะครับนะฮะ ผมก็ไม่กล้าฟันเป็น คู่ฝักคู่ฝึกเลยครับผมนะครับนะแต่เนี่ยอย่างก็แฝดกันเลยนะครับผมนะฮะ เอาไปนะครับผมกระถางนี้เอาไป750นะครับผมนะครับ ถางนี้950นะ ต้อง เฉือนนะครับผมนะฮะแม่บ้านบอกจำเป็นก็ต้องเฉือนนะครับต่อมาไม้ที่แบบผมจะทำฟอร์มประกวดนะครับอันนี้ขายอีกนะครับผมนะครับแบ่งปันให้นะครับผม วันนี้เอาไปนะครับผมนะฮะ เอาไป950นะครับผม950นะครับหน้าเข้มๆนี้ตัวนี้ผม โพสต์ขายไปเมื่อวานนะ 1,400แต่วันนี้ งานมันเข้านะครับผมนะงานมันเข้า ผมรอคนติดโทรมาไม่ไหวอ่ะ เอาไปนะครับผมนะครับเอาไป950นะครับนะฮะ นะครับไผ่สี อะไรก็ดูนะครับ อันนี้ก็ไผ่นะครับผมนะครับ แต่เป็นไผ่แบบอ่ะกระถางนี้นะครับ ผมรอส่งอยู่นะครับผมนะครับเพราะว่าต้องส่งวันจันทร์หน้านะครับ ลูกค้ารับไปนะครับ550นะครับกระถางนี้นะครับนะผมมีมาให้อีกหนึ่งกระถางนะครับผมนะครับ เป็น อะไรที่ สีจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมนะครับสีจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมแต่เป็นคู่ฝักกันนะครับผมเป็นไม้มะเล็ดนะครับผม นะครับ550นะครับผม เท่าเดิมนะครับผม550เท่าเดิมนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะบอนใบไผ่นะฮะหน้า น่าสวยมากเลยนะครับผมคือ เป็นไม้กัดสีด่างแบบมีมิตินะครับผมนะครับกระถางนี้ไปแล้วนะครับรอส่งนะครับผมนะครับวันจันทร์นะได้มาอีกกระถางนะครับนะโทรไปขอพี่เข้ามานะครับผมเอามา ประดับไลฟ์เผื่อ ท่านใดนะ อยากจะได้นะครับผม นะฮะ550นะครับกระถาง8นะครับผมนะครับบอนใบไผ่ กระถางนี้นะครับผมนะครับ เป็นบอนใบหอกนะครับผมนะฮะ หลอดล่าสุดนี่แบบเปิดเหลืองทองมาเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ปนแดงนะฮะลูกค้านะครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่700 บาทนะครับผม700 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับ เป็นบอน ใบหอกนะครับผมนะครับ มีชื่อว่า กระบี่บริษัทนะครับผมนะครับนะฮะ กระถางนี้นะครับหลอดใหม่นี่แบบ โอ้โหป้าย อย่างจ้าบเลยนะครับผมนะครับพรุ่งนี้น่าจะกลางนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ปล่อยอยู่ที่950นะครับผมนะฮะ950นะครับ อ่ะพิชิตมานะครับผมนะครับ วันนี้1,900ไม่ขายนะครับผมนะครับเดี๋ยวเฉือนให้นะครับ นะพิชิตมารเป็นไม้ที่แบบ ราคาแบบ ดูนะฮะคือความด่างนะฮะของพื้นใบนะครับพิชิตมารนะครับนะฮะ คือด่างสวยนะครับผมนะ อันนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผมนะครับ พิชิตมารนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับ ผมลงให้หน่อยนะครับผมนะครับผมลงให้นะครับผมนะฮะจาก 1,900นะครับ นะ ก็ไม่หน่อยละเอาไปเลยครับผมนะครับ 1,300 บาทพิชิตมารหาราคานี้ไม่ได้แล้วครับผมนะครับ เนี่ยกระถางเนี่ยหน่อผมเพิ่งเอฟมานะครับผมนะครับ2ใบนะครับ 1,700นะครับผมนะพิชิตมารนะแต่พิชิตมารกระถางเนี่ยผมได้มาก่อนนะครับผมนะแบ่งให้นะครับผมนะครับลอง search ดูลองเช็คดูราคานะครับผมนะครับพิชิตมารว่าราคาขนาดไหนนะผมให้นะครับผมกระถางนี้นะครับ อ่ะต่อมาเป็นบอนทรงกริดนะครับผมนะครับ นะลูกค้ากระถางนี้นะครับเอาไป450นะครับผม450นะครับผมนะฮะ เอากระถางนี้นะฮะใครจ้องอยู่นะครับสมิงดำนะครับสมิงดำเอาไป400พอครับผมนะครับขาดให้เลยนะครับผม400นะฮะเขาเล่นกัน700-800นะฮะฟอร์มนี้นะครับผมให้400พอนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูฤาษีนะครับผม ฤาษี นะฮะ ก็เล่นกันแพงอยู่นะครับนะกระถางนี้นะครับ นะตระกูลฤาษีนะครับผมนะฮะ จะเป็น ฤาษีตาไฟ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับเปิดหน้าไม้มาประมาณนี้นะครับครับกระถางนี้ให้350นะครับผมนะครับ350นะครับ ต่อมากระถางนี้นะครับนะกระถางนี้ได้อยู่ที่ เอาไป250นะครับผม250นะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับผมไม้ด่างกระถางนี้นะ อย่างสวยนะครับผมนะครับดูนะฮะดูความด่างเขานะครับ คือ ป้ายดีมากเลยนะลูกค้านะฮะ เป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะครับครับกระถางนี้ได้250นะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด ไม้เป็นแยกหน่อด้วยครับผมนะฮะ อยู่ต่อหน้านะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ ก็เป็นอีก คู่ฝักของพิชิตมารนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะฮะกระถางนี้ให้อยู่ที่550นะครับผม550 บาทนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ด550นะครับผมกระถาง8แล้วครับ ด่างดีเหลือเกินครับผม นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ด เดี๋ยวไว้ก่อนครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมเอาไป400นะครับผม400 บาทนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดกระถางนี้400 บาทกระถาง8ครับ ครับไม้เมล็ดครับผมนะครับ มี ติดป้ายนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้เอาไป250นะครับผม250นะครับกระถาง6ครับ ผมแบ่งพิชิตมานะครับผม กระถางนี้นะ ลูกค้าดูนะครับ ชิดมาตัวนี้เข้มมากครับขออยู่ที่ 1,400นะครับผมนะครับ 1,400นะครับ ครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับฟอร์มกระถาง8นะครับผมนะครับเป็นบอนป้ายนะครับเปิดป้ายมาค่อนข้าง อย่างก็ดารานพรัตน์ แผงเลยนะครับผมกระถางนี้นะฮะ ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่550นะครับผม550 บาทนะครับผมกระถาง8นะครับเป็นบอนป้ายใบหอกนะลูกค้านะครับ550นะครับผมนะฮะ เอา กระถางนี้นะผมเคยขาย นะ เคยขาย อาจจะสูงไปนิดนะครับนะเดี๋ยววันนี้ลงให้นะครับเอาไป450นะครับผมกระถางนี้นะฮะ ใบหอกหางกระเบนนะครับผมนะครับกระเบนดำนะครับผมนะครับโชว์กระดูกนะครับผมนะฮะ ไม่รู้ว่าจะติดป้ายมาขนาดไหนนะครับผมนะครับ อายุน้องก็ยังไม่เยอะนะครับผมนะฮะ ให้450นะครับผมนะครับ กระเบนนะครับผมเบนดำนะฮะ ครับนี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะ ครับเป็นบอนด่างนะครับผมนะฮะเป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะ อย่างก็ ปีฉลูกับปีชวดเลยนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้เอาไป150นะครับผมนะครับ150ครับ อ่ะ ผมขายเลยแล้วกันนะครับ มีมาใหม่4ใบเลยนะครับผมนะครับ เป็นไม้จอมนะครับผมนะครับใครจะไปเนี่ยนะครับผมขอขายคืนทุนมาสักนิดนะครับผมนะครับเป็นไม้จอมนะครับผมเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะครับผมอมรรัตนโกสินทร์นะฮะ3ใบนี้คือใบใหม่ของเขานะครับผมนะครับเป็นอมรใบหอกนะครับ อมรรัตนโกสินทร์นะครับนะเป็นจอมนะครับผมลูกค้าจอมได้2 เดือนครึ่งแล้วครับผมนะครับ นะอยู่กับผมมานะครับก็มาปุ๊บก็ทำปั๊บเลยนะครับผมนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าชิ้นจะเน่าหรือเปล่านะยังไม่ได้ไปดูนะครับ แล้วกระถางนี้พอ เริ่มเปิดเหลืองมานะครับผมนะครับปกติเขาก็จะด่างป้ายแดงนะครับหน้าเขาจะเข้มนะครับผมนะครับ ผมให้อยู่ที่นะครับ มา 2,500 นะครับผมนะครับปล่อยให้นะครับเป็นจอมนะครับผมนะครับ2 เดือนกว่าแล้วนะครับเอาไปประดับสวนนะครับคนที่อาจจะ ซื้อไม้ในลักษณะคือเอาไป เข้าสวนนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะคือ เชิงพาณิชย์ก็อาจจะต้องรออีก2 เดือนนะครับผมจะได้แคะเขี้ยวนะครับผมนะฮะแต่ก็เผลอๆก็น่าจะแทงหน่อแล้วนะครับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไปเยอะนะครับผม <coughs> กระถางนี้เอาไป 1,600 นะครับผม 1,600 บาทนะครับผมนะครับเรื่องเงียบเลยนะฮะ อมรใบหอกนะครับผม ครับ094นะลูกค้า729 4385นะครับผมนะครับบริการเก็บปลายทาง50เหมาๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดู ใบไผ่ตู้นี้สักหน่อยนะครับเดี๋ยวไม้ใบกลมด้วยนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับ อันนี้เป็นตระกูลใบไผ่นะครับ ครับใบไผ่ใบนี้นะครับผมนะครับ ไผ่คมเลื่อยนะครับผมนะครับใครจะรับน้องไปเลี้ยงนะครับ ได้450นะครับผม450 บาทนะครับผมนะครับ450 บาทเป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมนะครับ ก็หนาเลยนะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผม เอาไป350พอครับผมนะครับแบ่งให้นะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นไม้ที่สวนนะครับผมเป็นคิงคองนะครับผมนะครับคิงคองนะครับใครต้องการเอาไปนะเป็นมีดแรกของผมนะครับ นะฮะ ผมอัพกระถางตั้งแม่ไว้เลยนะครับผมนะครับ คิงคองนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะ เกือบหลุดนะ ติดป้ายปลายหน่อยนะครับผม อย่างก็กาคาบพริกเลยนะครับผมนะครับได้อยู่ที่ เอาไป700 บาทนะครับผมคิงคองนะครับผมนะฮะเป็นไม้ที่ดุดันนะครับผมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับผมนะครับไม้ใบกลมกระถางนี้นะครับเอาไป350นะครับผม ใบกลมกระถางนี้ก็350นะครับผมนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับไม้ใบกลมนะครับเป็นบอลป้ายนะครับผมนะครับเป็นลูกวันเสาร์ทั้งคู่เลยนะครับผมเป็นแยกหน่อนะฮะ350นะครับนะฮะ กระถางนี้เป็น ทองประกายแสง นะครับ ทองประกายแสงนะครับผมทองประกายแสงนะฮะ เป็นดาราผ่าแผงเนี่ยแหละครับผมแต่เขาตั้งชื่อเป็นทองประกายแสงนะครับผมใครต้องการนะครับผมเอาไป450นะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับ กระถางนี้เป็น เจ้าคุณนะครับผมเจ้าคุณนะครับเจ้าคุณนะฮะไม้ rare item นะครับผมเจ้าคุณเอาไป350นะครับผมเจ้าคุณ350 บาทนะครับ ผมปล่อยไม้เมล็ดอีกหนึ่งนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ กับกระถางนี้ได้450นะครับผม450 บาทนะครับอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมนะครับ450 บาทนะครับไม้เมล็ดนะครับ ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ขอแบ่งปันเท่านี้นะครับครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ